สบายดี
สวัสด
ี
กำนันแย้มคู่กับหลานน้อยครับผม
ปู่กับหลานน้อยแต่บ่เห็นหลานน้อย
หลานน้อยอยู่ในบ้านครับ พร้อมกับน้อง
มินตราเหมือนเดิม
มินตาคือเก่าครับมื้อนี้มาส่วนพี่ส่วนน้องกินข้าวคือเก่าเนาะครับเนาะเอาอาหารวันนี้นะครับก็ได้เบิ่งไปแล้ว วิธีการทำหรือว่าการทำเมนูนี้เขาเรียกว่า
ซุปผัก
ซุปผัก อันนี้เอิ้นว่า
แกงป่าใส่หน่อส้ม
แกงปลาไส้นอสมนะครับ แกงปลาไส้นอสมแล้วก็ซุปผัก แล้วก็ตัวนี้เป็น
โอ้ย
ลาบนะครับ เป็นลาบปลาที่เมื่อวานนี่ล่ะ มันเหลือเขาก็มาอุ่นกินเนาะอ้าวลุยกันเลยครับ กินเข้าไปเว้ากันไปน้ำเนาะจะพาพี่น้องมากินซุปผักนะเมนูจากน้องมินตานะครับ ซุปผักนี่เป็นเมนูหรือว่าอาหารทางพุ่นที่เฮ็ดกินดูบ่อยู่ทางพุ่น
บ่ค่อยเฮ็ดกิน
บ่ใครเฮ็ดกินคือกันบ่แม่นกินประจำ
อืมแม่น บ่ โดนโดน
โดนๆเฮ็ดกินเป็นเมนูที่อยากเฮ็ดกินเนาะ
อืม
เป็นซุปผักรวมนะครับ
แซ่บบ่
ก็กินได้ <laughs> เพิ่นว่าเนาะเพิ่นว่าโอ้ยอยู่กันใหม่ๆน้ำล้างบาตรก็แซ่บดอกว่าซั่นผมก็บ่เถียงนะครับ <laughs> ถามว่ากินได้บ่มันก็กินได้นะครับ เป็นสิ่งใดที่เฮาบ่เคยเฮาก็อยากลองนะครับบ่เคยก็อยากลอง ลองกินเบิ่งว่าซุปบ้านเพิ่นเฮ็ดจั่งใดบ้านเฮาก็มีซุปหน่อไม้ส้มซุปหน่อไม้ซุปมะเขือเงี้ยนมะเขือเงี้ยนมะเขือจั่งซี้เอิ้นซุปลางพื้นที่ก็เอิ้นซุปเนาะเงี้ยนมะเขือ
เอาถ้วยมาใส่อาหารเสร็จ เดี๋ยวเขาสิว่า
<laughs> เอ้าฟังอาหารเสร็จ <laughs> มีผักนอก
เขาสังเกตดีหลาย
โอ้ก็ดีแล้วที่เพิ่นเบิ่งให้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ
เนาะ
ที่เพิ่นเบิ่งหั้นก็คือเพิ่นเบิ่งให้เราทุกนาทีนะครับ
อืม
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
ก็แม่นอยู่
ก็คอมเมนต์เข้ามาบ่ได้เครียดได้ขมบ่ได้หยังดอกเนาะครับก็สำหรับกำนันแย้ม <laughs> บ่มีผลกระทบนะครับผมส่วนว่าผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับผู้ที่เพิ่นบ
บ่เคยลงคลิป
่เคยมีประสบการณ์เอิ้นว่าเพิ่นบ่มีประสบการณ์เนาะครับ บ่เคยมีประสบการณ์ก็คืออย่างที่ผ่านมาของผมนี่ก็เคยมีประสบการณ์มาแล้วสำหรับอีกผู้หนึ่งเนาะ <laughs> ที่แรกๆพี่น้องถ้าพี่น้องติดตามมาตลอดก็คือสิจำได้เนาะ <laughs> เพิ่นก็โอ้ยเทิงฮ้องเทิงไห้คือกันนะครับ เกิดมาอยู่ดีๆคนบ่รู้จักกันจั่งใดค่อยมาว่าให้กันมาด่าให้กันว่าซั่นเลาว่า นะครับคนบ่รู้จักกันเนี่ยมาด่าให้กัน เจ้ารู้จักข้อยหลายกว่านี้ซะก่อนแหน่ว่าซั่น
ยุงหลาย
<laughs> อันนี้ก็ อาการก็สิประมาณเดียวกันอยู่ แรกๆนะครับ บ่เอาแล้วว่าซั่นเด้ <laughs> หยัง บ่เอาแล้วเฮ็ดจั่งใดก็บ่มักคนมาว่าให้แนวนี้ว่าซั่น <laughs> เรื่องการกิริยาเนาะครับกิริยาการแสดงออกหรือว่าของบุคลิกของแต่ละบุคคลมันก็ แตกต่างกันไปเนาะ อาจจะบ่คือกัน
โอ้ยยุงอ่ะ
ยุงกัดขาติ
อืม สองตัว บ่ได้จูดนั่นน่ะ ลืมมาจูด
ฮะ
อยู่
โอ้อยากให้ยุงบ่จุด
ยาอุดยุงน่ะบ่ได้จูด
อย่าอูดยุง นั่นเห็นบ่
เขาเอิ้นยาอุดยุง
อย่าอูดยุง
แล้วคนไทยเขาเอิ้นว่าหยัง
ยากันยุงยาจุดกันยุง ทั้งคนเอิ้นว่ายาอูดยุง แล้วก็คือการเรียนรู้หรือการนั้นก็ สิได้รู้กันไปความหมายเดียวกันแต่พูด
ยากันยุงเขาก็เอิ้นคือกันเขาเอิ้นสองแบบนะ
อยู่พุ่นก็เอิ้นยากันยุงคือกันแต่ว่าภาษาคือที่มักเอิ้นอีหลีก็คือว่ายาอูดยุง
อืม อืม แม่น
แม่นอีหลีเหรอ อันนี้เป็นคำที่ คือ
โอ้ย
<laughs> มันมัก แสดงว่ามันยุงมัก สบายกำนันแย้มเลยบาดนี้ <laughs> ยุงมาหาเลย
กัดแต่น้องคนเดียวเลยอะ
<laughs> คือยังอูดเนาะ อันโอ้ยยุงหลายหินหลายเว้ย ไปดังไฟตารางเนาะครับคือยังย่ำนี่ย่ำนอนหน้าเด้ ย่ำนอนหน้าย่ำดำหน้า สิบ่แล้วง่ายดอกพูนไปฮอดบุญข้าวสากพู้นล่ะพ่อแม่เคยพาเฮ็ดนาก็ได้ เพราะว่าสมัยนี้มันสมัยจ้างมันแล้วเร็ว สมัยรถไถสมัยก่อนมันสมัยควายไถนาเนาะ อันนอนนาก็หินหลายยุงหลายก็ ให้ดังไฟตารางอูดยุงอูดหินอูดยุงให้งัวให้ควายจังซี่นะ อิหยังก็ช่างเนาะครับก็ ผมว่า ทุกอย่างก็ต้อง เบิ่งกันไปโดนๆนะครับเบิ่งกันไปโดนๆพี่น้องก็ เบิ่งก็เบิ่งอยากให้เบิ่งไปเรื่อยๆก่อนอยากให้เบิ่ง เฮาไปโดนๆเนาะ ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงการตั้งใจความตั้งใจทุกอย่างอาจจะ ประสบความผลสำเร็จหรือว่าสมหวัง ทุกอย่างที่เฮาตั้งใจไว้ วาดความหวังไว้อาจจะผิดหวังก็ได้เนาะ เดี๋ยว บ่ดีกว่า นะครับ
บ่หยัง
ผมว่าจะไปถ่ายข้างบ้านอยู่ดอกก็คือความหวังความตั้งใจของผมนะ ที่ผมกับว่าเนี่ยผมเฮ็ดว่าตู้เย็นข้างบ้าน ก็มีความหวังอยู่เด้ ความหวังว่า
ตู้เย็นข้างบ้าน
ตู้เย็นข้างบ้านก็นี่แหละที่ว่างทอว่างหยังอันนั้นอันนี้เฮ็ดไว้ เพื่อว่าจะมีความหวัง <coughs> แต่ผมว่ามันจะไปทางผิดหวังนะครับผมไปทางผิดหวัง นะครับผมก็เลยบ่ใครลงผู้ลางคนก็ว่าเอ้าคือบ่ถ่ายหอยให้เบิ่งแหน่ นะครับถ่ายหอยถ่ายกบถ่ายหยังให้เบิ่งแหน่ สรุปว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ อันนี้ผมก็บ่อยากถ่ายล่ะ คือสิเข้าใจเนาะครับเข้าใจในความหมายที่ผมเว้าเนาะ สิ่งใดที่ดีๆเราก็อยากนำเสนอสิ่งใดที่บ่ดี สิ่งใดที่เฮ็ดแล้วมันบ่เป็นคือจั่งเราวางเป้าหมายไว้ ก็บ่อยากเสนอนะครับบ่อยากนำเสนอ นะครับก็ ขอเก็บไว้ผู้เดียวซะ ความภูมิใจอยากจะนำเสนอแต่ความเสียใจความหยังก็อยากจะ เก็บไว้นะครับ โอเคครับ <laughs> ถือว่า
บ่ส้มเนาะนอ
หน่อผสม หน่อมันก็แต่พอมีกิน
อืม
หน่อไม้ส้มนะครับมีผักอีตูใส่ผักอีตูผักตะไคร้นะครับแกงนี่ก็สูตรบ้านเฮานั่นล่ะแกงธรรมดา แต่ว่าแกงหน่อไม้ส้มนี่เพิ่นบ่ใส่ปลาแดกอยู่แล้วนะครับ ถ้าใส่ปลาแดกนี่จะโอ้ยไปทางปีนเลยครับ
บ่ใส่อยู่แล้ว
แกงหน่อไม้ส้มซุปหน่อไม้ส้มเนี่ยหน่อไม้ส้มจะบ่ใส่ปลาแดกใส่ปลาแดกไม่ได้
ขนาดส้มตำกินยังบ่ใส่เดะปลาแดก กินแล้วมันแน่นอก มันก็ยกออก
<laughs> พูดนะ ค่าล่มเพิ่น เดี๋ยวก็ออกมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็เปิดเผยออกมาเรื่อยๆตัวตนเนาะ ว่าเป็นจังได <coughs> ว่า ไอ้คือลึคือลึเนี่ย
นี่แหละย้าน
<laughs> คือลึคือลึ <laughs> เป็นเดินว่า
โควิด
ย้อนโควิดนี่ล่ะ ห้ามไอนะครับพี่น้องไอบ่ได้เด้อไปในที่ชุมชนเขาสิเลี้ยวมองหน้ารถ
โอ้ยนี่เขาว่าติดโควิดแล้วบ่
ตั้งแต่ก่อนเป็นเรื่องปกติแต่ว่าเรื่องเดี๋ยวนี้ โควิดหรือบ่ <laughs> โอ้ยเนาะ
บางคนเขาว่าโควิดบ่ย้าน
ไม่กินลาบปลาไหม
โอ้ยยุงคือมากัดแต่ข้อยว้า
เดี๋ยวมื้ออื่ นคือกินชนะยาพาดบัดนี้เอ้า ต้องจุดยากันยุงก่อนอันนี้บ่อยากไปเคิกไปจุดเนาะ ยุงมันหลายครับ
กินไปขาอยู่ข้างลุ่มก็เต้นไปนำ
เป็นที่ว่า บุคลิกกิริยาท่าทางของแต่ละคนก็ขอออกตัวไว้ก่อนเนาะครับเนาะ บ่คือกันดอก
ซุปผัก
บ่ต้องว่าอยู่คนต่างถิ่นต่างบ้านนี่ครับแม้แต่คนไทยเฮือนเดียวกันก็บ่คือกันเด้ บ่คือกันการไปการมานะครับ การลางคนก็ไปคลองลางคนก็ไปโอ้ <laughs> แบบขวานผ่าซากหรือแบบนั้นประมาณนั้นก็มีเนาะครับ
ผักนอกแซ่บเดะ ผักนอก
ผักนอก
อืม
ผักนอกนี่ อยู่ที่ อยู่ภาคกลางเพิ่นเอิ้นว่าใบบัวบกเนาะ แก้ช้ำใน <laughs> ถ้าช้ำในหรือว่าอกหักอิหยังเพิ่นว่ากินใบบัวบก อันนี้บ่ต้องรอให้อกหักหรอกครับกินเตรียมไว้เลย
โรคกระเพาะก็ปัวได้เดะ บ่แม่นบ่ กระเพาะ
<laughs> ผักนอกยอดมะอื้อ ใบ เอิ้นหมากถั่วพู เดี๋ยวสิเล่าซุปหน่อไม้สู่กินอยู่ครับ ซุปหน่อไม้ ซื้อหน่อไม้มาซุป มักง่าซื้อมา20 บาท ตำใส่เครื่องเดียวนะครับเหลือเครื่องนึงแต่ว่าจะจงไว้ถ้าใส่ซุปหน่อไม้ คอมเมนต์เว้าจากันเข้ามาหยอกกันเข้ามาได้นะครับหยอกได้นะครับ เว้าจาหยังกันเข้ามาได้ถาม พร้อมที่จะตอบทุกคำถามเนาะ แดดเข้าออกทั้งหมดหน้าเมือบเบือบลงเลย <laughs> แสงมืดลงเลย
เขาเล่นบุญช่วงเรือหลวงพระบางเด้
หืม
เขาช่วงเรือ
ช่วงห้า
แม่น
ช่วงใด
เดือนเก้า
เดือนเก้าเดือนเก้าอยู่หลวงพระบาง
หลว หลวงพระบางก่อนแล้วก็ไชยะ
อ๋อ เดือนเก้าเดือนนี้มันเดือนแปดอยู่เนาะ
แม่น
เดือนนี้เดือนแปดเออ
มอแล้ว
ผมเรื่อง
พอดีกลับไปฮอดค่ะ พอดีเลย
เอากลับไปช่วงนี้เลยบ่
อืม
ช่วงนี้เล่นบ่
อืม เดือนเก้า หลวงพระบาง
เดี๋ยวให้ไปนำแหน่ อยากไปเที่ยว อยากไปพาพี่น้องไปถ่ายคลิปอยู่ทางฝั่งพุ่นนะครับ ก็อยากไปจักอาทิตย์หนึงจังซี่นะ
ไปอีหยังข้อยกลับวันที่28
เอาวันที่28ก็มา อันไปช่วงเฮือนำกันตอนนั้น อันนี้มันก็เดือนแปด
ต้นเดือนเก้า เขาเฮ็ด
เดือน อยู่พุ่นเอิ้นเป็นเดือนพระหรือว่าเป็นเดือน9เดือนกันยายน8เดือนสิงหาคมนี่บ่หรือว่าเป็น
แม่น
หรือว่า8หรือว่าเดือน8ของอันขึ้นแรมทางขึ้นข้างแรม
มันบ่รู้คือกัน <laughs>
หาเดือนเก้าก็เดือนกันยาตัว
แม่น
โอ้ยเหลือตั้งโดน
โดนมาหยังมันสิฮอดเลย เดือนต่อไปก็เดือนกันยาเลย
เอ้ากันยาจังไดเดือนนี้กรกฎา กรกฎาก็แล้วก็สิงหา สิงหาก่อนเดือนข้างหน้า
อ้าวเดือนนี้บ่แม่นเดือนเออแม่นแล้ว
เดือนนี้กรกฎา <laughs> เหลืออีกเยอะ แล้วบุญสร้างอยู่ไชยะเนี่ยมันเดือนหยัง
เดือนกุมภา
เดี๋ยวต้องได้ไป สัมผัสงานสร้างที่ไชยะครับ ไปเบิ่งเพิ่นแห่ เบิ่งในคลิปดอกครับผม เบิ่งเพิ่นแห่เพิ่นอันประเพณี บุญประจำปีของไชยะคือหันจ้างแม่นบ่
อืม แม่น
มันมีหยังแหน่บัดนี้ในงานบุญเพิ่นเฮ็ดมันมีหยังแหน่
มันก็มีช้าง
มีช้าง
มีแต่ช้างหั้นแหละ
มีแต่ช้างมาแห่มีแห่มีฟ้อนแม่นบ่
อืม
ก็จัดประมาณว่าเป็นจัดงานบุญมี สิ่งของขาย
แม่น
มีหนังมีหมอลำมีหยังคือกันบ่
ตลาดนัด
มีตลาดนัด มีหมอลำมีคอนเสิร์ตมีอิหยังบ่ ยามกลางคืน
มี
อ๋อ เขาจัดจักมื้อ งานช้าง มีจักมื้อ
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งอ๋อจัดอยู่อาทิตย์หนึ่ง ก็สิคือประมาณงานทุ่งศรีเมืองอุดรหรือว่างานไหมขอนแก่นงานช้างสุรินทร์งาน ประจำปีนะครับสกลนครก็งานสนามมิ่งเมืองประมาณนั้นเนาะครับเมืองเลยก็งานดอกฝ้ายบานที่เมืองเลยจังซี้ ที่ลงไป ลง คลิปที่ไป ที่วัดสิริพรนะครับผม วัดสว่างธรรม ที่อำเภอหนองหานบ้านดอนก่อยเนาะ
ครั้งแรกที่เข้าวัดไหว้พระ
เป็นมื้อแรกไหมครับที่ เป็นคลิปที่ถ่ายไว้แต่โดนแล้วล่ะนะครับ ถ่ายไว้ตั้งแต่เราเจอกันแรกๆพุ่นล่ะ พาเข้าวัดที่กราบพระครั้งแรกนะครับกราบครั้งแรกของน้องมินตา
ครั้งแรกแต่น้องบ่แม่นศาสนาพุทธ น้องถือศาสนาผี ก็เลย บ่ได้เข้าวัดไหว้พระ
คือน้องเป็นอยู่บ้านนี่เป็นชนเผ่าเนาะ
ชนเผ่า
เป็นอยู่ชนเผ่าเป็น มีภาษาเว้าที่เป็นส่วนตัวของเจ้าของ เว้าภาษาจีนได้เนาะ
ศาสนาผีเชื้อสายจีนแต่ว่าบ่ได้ภาษาจีนนะ
บ่แม่นจีนก็คือเป็นภาษาของชนเผ่าพื้นที่
แต่ว่าหนังสือนี่เป็นภาษาจีน แต่ว่าเว้านี่ เว้าบ่ได้เว้าบ่เป็น
เว้าบ่จีน
ส่วน ส่วนหลายเขาเฮ็ดฮีตคองเขาจะ ผู้ที่เขาเป็นอาจารย์เนาะเขาจะ เว้าได้ เขียนได้
ก็ นี่ก็ทำ ครึ่งๆเนาะครับก็คือไป ครึ่งสาวลาวลาวแล้วก็ ครึ่งไปส่วนมากก็ไปทางจีนเนาะครับคือนามสกุลแซ่นะครับผม
มันจะมีแซ่เตินแซ่พาน
แซ่เติน แซ่เติม
แซ่เจ้า
แซ่เจ้า เพิ่งแล้ว ตามที่เขาเจ้าที่เป็นเพื่อนเฟซเพื่อนหยังกันเนาะครับที่เบิ่งๆหน้าตาของเขาเจ้าจะคล้ายๆกันทั้งหมดนะครับเหมือนๆก็คือ เข้าหน้าโค้งล่างก็จะประมาณนี้นะครับผม จะบ่แม่นลาวใต้เนาะเขาลาวใต้หรือว่าทางพี่เขาเอิ้นหยัง ทางฝั่งเวียงจันทน์ฝั่ง ขึ้นมาทางหลวงพระบางทางนี้ ก็คือจังหวัดนาบึงนี่ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเอิ้นว่าหยังเนี่ยทางบ้านสมหวังเหนือเนี่ย แถวหลัก8ข้ามจากสะพานไทยลาวหนองคายไปนี่ใกล้ๆนี่ครับของหมวดนาบึง จะอยู่แบบนี้แต่คนละส่วนคนละ ไว้ขี่รถกับ ห่างกันเนี่ยขี่รถเป็นมือพุ่นละครับ <laughs> นะสำหรับกินข้าวมื้อนี้ เบิ่งผมสังเกตเล่านะตั้งแต่มานั่งกินข้าวเนี่ย
<laughs> ยามเทื่อใดก็หมดก่อนเลยเนาะ
เรา เบิดก่อนแล้วก็ เราเก็บกินเบิดทุกเม็ดนะครับ บ่ให้เหลือติดจานอันนี้ก็ดีนะครับผมเพราะว่า กว่าเฮาสิได้ข้าวมาตั้งแต่ละชาวนาเพิ่นเฮ็ดข้าวยากส่ำใดเนาะครับเพิ่นเฮ็ดข้าว
ก็ต้องได้ให้กินให้มันหมดแหละ
กินให้มันเบิดนะครับก็คือ ต้องอันนี้บ่แม่นอันนั้นคือเบิ่งแล้วเบิ่งก็เบิ่ง นิสัยของคนเนาะก็ที่เพิ่นเคยเฮ็ดมา <laughs> พี่น้องเบิ่งคลิปก็คงจะสังเกตเห็นแต่ว่าผมนี่จะเหลือปิดคลิปแล้วผมก็จะกินต่อเนาะ
นั่นแหละ คนที่เว้าก็เว้าหลายหลาย คนที่บ่ได้เว้าก็กินไปกินไปมันก็หมดก่อนแหละ
เดี๋ยวคลิปหน้าก็คงจะได้ ฟังน้องเว้านะครับก็สิสอนะครับสิสอเรื่องการเป็นอยู่ทางบ้านเพิ่นเนาะ ทางบ้านเพิ่นเป็นจั่งใดอยู่จั่งใดประเพณีอันนั้นอันนี้จังเป็นจั่งใดเนาะครับที่ว่า ค่อยเว้าสู่ฟังก็อาจสิมาฟังเรื่องประวัติการเป็นอยู่ประวัติการใช้ชีวิตอิหยังจั่งซี้ จนกว่าจะมาพ้อกันนะครับจนกว่าว่าจะมาพ้อกัน จั่งใดจั่งค่อยมาได้มานั่งอยู่กับผู้เฒ่านะครับ <laughs> เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ผมกับน้องมินตาคงจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เรื่องผมดำเดี๋ยวก็จะเว้า มื้อนี้มันยาวแล้วเนาะ มื้อนี้ กินข้าว อาหารซุปแบบนี้ที่ครั้งแรกของผมได้กินนะครับซุปผักนะครับ ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับก็กินได้นะครับกินได้ บ่แม่นว่าอันใหม่ๆน้ำล้างบาตรก็แซ่บเดะครับก็คือมันก็กินได้อีหลีเนาะเพิ่นก็กินได้จั่งซั้นก็คือเพิ่นก็กินตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่มาก็กินมาประมาณนี้เนาะเป็นความชอบของแต่ละบุคคล
ข้าวใหม่ข้าวใหม่ปลามันนี่เขาว่า
ข้าวใหม่ปลามันอิหยังไอ้ สะเดาก็ว่าหวานพุ่นเด้ถ้าเก่าๆมาน้ำตาลก็ว่าขมบ่ว่าเด้ <laughs> มันก็เคยผ่านมาคือกันล่ะครับผมยอมรับว่าผ่านมาแล้วใหม่ๆ น้ำพริกก็ว่าหวานนะพอเก่าๆมาน้ำตาลก็ว่าขม ก็ การที่คนเราได้รู้จักกันได้มากขึ้น สิ่งอีหยังต่างๆ ที่เฮาบ่เคยรู้เฮาก็ได้รู้นะครับ แล้วแต่ว่าเฮาจะรับสิ่งนั้นได้บ่ถ้าเฮารับกับสิ่งนั้นได้เฮายอมรับกับสิ่งนั้นได้อยู่กับเขาได้ ก็คงจะอยู่กันไปได้เรื่อยๆ ถ้าเรายอมรับกันไม่ได้ อยู่กับด้วยกันไม่ได้ มันก็ต้องต่างคนต่างไปเหมือนอย่างที่เคยผ่านมาเนาะบ่ได้แขวะบ่ได้สะกิดได้ครับ อันนี้ก็คือเว้าเรื่องจริงสู่ฟังเนาะสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นใหม่ ๆ ในตอนนี้ หรือว่าจะเป็นเรื่องเล่าของมื้อนี้ผมก็พยายามที่จะสร้างแต่สิ่งดีๆขึ้นมานะครับ เพราะว่าสิ่งที่มันผิดพลาดไป มันก็เฮ็ดให้มันเฮามีบทเรียนนะครับ บทเรียนที่สอนใจนะครับ บทเรียนนอกตำรานะครับ จะทำวันนี้ให้ดีที่สุดเฮาบ่ได้รอพรุ่งนี้นะครับ ผมบ่ได้รอมื้ออื่น ผมเฮ็ดตั้งแต่แค่มื้อนี้ให้มันดีซะก่อน แล้วมื้ออื่นเฮาค่อยสู้ต่อไปเฮ็ดดีต่อไปในมื้อต่อไปนะครับ ผมสำหรับมื้อนี้ผมและน้องมินตราก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆ ขอลาไปก่อนครับมื้อนี้เจอกันคลิปหน้า มื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
ขอบใจหลายๆเด้อ